สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายตุ๋นโครงไก่ใส่ฟักค่ะ โครงไก่มะนาวดองนะคะ ทุกอย่างล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ น้ำเราเดือดแล้วนะคะ ใส่โครงไก่ลงไปค่ะ ยายจะคอยตักเอาฟองออกนะคะ ที่มันเป็นฟองๆค่ะ ตามด้วยฟักนะคะ ยายใส่คนอร์ลงไปก้อนหนึ่งนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ หอมอร่อยเลย ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะสุกค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูนะคะ ไก่กับฟักเราสุกแล้วนะคะ อยากจะใส่มะนาวดองลงไปค่ะ รอเดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ โอเคแล้วนะคะ กลมกล่อมแล้ว เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ
กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ ฟักไก่ตุ๋นมะนาวดองค่ะ ตุ๋นกินง่ายๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ